ว่าไงครับ อืม แล้วยังยังไงนะฟ้า
อะไรยังไงพี่
เมื่อกี้เห็นแบบเราก็พร้อมไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ว่าพวกผมพร้อมหรอกครับพี่ แต่ว่าเขาหลายรอบแล้วครับ มันสามสี่ครั้งแล้วครับ
เข้าใจแล้วแล้วแล้วที่เองคุยกับพี่ล่ะ ไหนบอกเดือนนึงเดี๋ยวก็มีตีกับ เปลี่ยนไม่ได้อีกผมไม่มีของมีนู่นมีนี่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ผมไม่ได้กล่าวว่าจะตีนะพี่เอาจริง
แล้วพี่จะรู้เหรอก็เห็นเห็นเห็นเหมือนพร้อมอ่ะ อันนี้พี่ไม่รู้หรอกเองอะไร แต่สุดท้ายเองเองก็รับปากกับพี่แล้วไม่ใช่เหรอว่าเออจะเล่นกัน แต่เองเล่นอีกเองก็มีข้ออ้างอีกไม่ใช่เหรอ
รับรับปากอะไรครับพี่
จำไม่ได้เหรอ นี่จำไม่ได้จริงอ่ะ
มันไม่ใช่จำไม่ได้ครับพี่ แต่ก็อย่างที่พี่เห็นนะ ผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะตีนะ
พี่ไม่เห็นดีแต่พี่พี่พี่ไม่รู้ดิว่าตีหรือไม่ตีอ่ะก็เหมือนก็เราก็พร้อมนี่ หรือไงเหรอหรือหรือมองโบกันไปแล้วว่างั้นใช่ไหม ฮะ
ถูกถูก
มองโบอะไรครับ
มันก็หลายรอบแล้วเหมือนกันนะรู้ป่ะเรื่องเนี้ย
ควักดิพี่เกตพูดขนาดนี้แล้ว
ตั้งแต่เรื่องเงินทองตั้งแต่เรื่องอะไรแล้ว
จริงจริง
ผมว่าไปไปคุยสภาก็ได้ครับพี่อย่างนั้น
แกนบ้าง
คุยทำไมคุยทำไม
ก็ไปคุยสภาก็ได้
เอาดิเอาดิ
ทำไมคุยสภาอยากตีเหรอฮะ
มีแกนว่ามีแกนเดียวไม่ได้เหี้ยตายไปไหน
คุยมึงชอบมองโบเหรอ
แกนแกน
ฮะ
แกน
เป็นแก๊งขี้ร้อง
พี่อยากจะคุยแต่สภามึงคุยกูยังไม่รู้เรื่องเลย
รั่วเลย
เห็นไหมให้ฟองเพราะมึงเลยกูไม่ทันมิดแกนเลยเห็นปะ สรุปยังไงมึงจะมึงจะได้เล่าไหมเนี่ยมึงจะเล่าให้กูฟังไหมเนี่ย
พี่กูอยากได้เงินทอง
หมดตรงเลยนี่หว่างานฟรี
อ่าแล้วไงต่อ
ไม่มีแกนเหรอน้อง
อ่าแล้วไงต่อ
ฮัลโหลจะเช่ารถเหรออยู่
ไปติดเจาะพอไอ้นี่ด้วยไงสนิทด้วยว่าแบบแบบเนี้ยแหละมันก็ชอบมองโบไง
บอกให้รีบมาเคลียร์แผลเนาะ
อยากคุยสภาเหรอ อยากคุยมากเหรอมึงอยากตีเหรอฟ้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
มันเทิมอยู่กับ
ไม่อยากคุยสภาก็ไปสภาปะไปเรียกมาสภาก็ได้ปะ
ใจเย็นพี่คุยตรงนี้ดีกว่าไหม
ไม่ต้องอุ้ม
มิสแกนมิสแกน
มึงปลอมมันไว้นั่นแหละยุ่งมันทำไมเนี่ย
ไม่ต้องอุ้มดิ
ปล่อยขยะกูอยู่ที่กองอะไร
รออะไรอ่ะเอ้ยอย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มไอ้เหี้ยขยะ
มีมิดแกนเหรอ
ปะปะปะไปสภาเขาอยากคุยสภาปะ
รออะไรพี่
ริ้วเลยแหละ
ตามเลยแล้ว
เจลินได้เล่น story แล้ว
รถสี่ว่างรถสี่
ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มให้แม่งไปเองเว้ยมีมือมีตีน
สี่ว่างสองว่างหนึ่ง
เจลินได้เล่น story นะเจลิน
วัดได้หมดไอสัตว์
คุยไม่
ใครมันสั่งมิดแกนวะ
เออคุยยังไม่รู้เรื่องเลยจะคุยสภา
ก็คือถ้าไปสภาก็คือมันแบบ
จะให้สภาเป็น
อยู่ที่สภาตัดสินไงอาจจะไม่ได้ตีหรืออะไรอย่างงี้
เออ นะมันมันมันเลือกที่จะไปสภาเองนะนะครับ มามาแล้วมาสภาแล้ว ยังไงต่อครับสายฟ้า
มาคุยกันดีกว่า มียังไงครับ ตรงนี้เรื่องมีเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับเขาเรียกพวกผมไปแลนด์แล้วก็บอกว่าจะมาทวงสัญญาที่
อืม
จะตีกันอะไรไม่รู้ แล้วก็กลับมาสภา
อืมก็เมื่อกี้อ่ะให้เล่าตั้งแต่แรกเลยแล้วกันเนาะคือผมมีปัญเหมือนมีปัญหากันตั้งแต่แรกแล้วอะสภา เรื่องเรื่องคำพูดด้วยครับ แล้วก็เรื่องเงินทองด้วย มันคือผลประโยชน์ที่ที่ผมแบบเสนอให้เขาตั้งแต่แรก แต่ทางเขาปฏิเสธกับผมเนี่ยแหละ เรื่องเงินทองที่จะเอามาอัพบ้านกันและห้องนี้คือผมมาคุยกับเขาสองคนแล้วทางเขาอ่ะ ก็เหมือนเอาเรื่องเนี้ย ไปพูดกับคนอื่นอ่ะ แล้วมันทำให้ผมแบบเสียครับสภา คือเสียหายอ่ะ อันนั้นไม่ไม่พอนะ แต่ทางทางเขาก็บอกกับผมแล้วว่าเออเขาไม่ขอร่วมด้วย เพราะเขาอ่ะ ไม่ไม่ได้ชอบพวกผม ก็คือไม่ชอบกันนะครับ ฝั่งน้องเขาเกลียดเกลียดพวกผม เรื่องเงินทองแล้วสองอีกอีกเรื่องหนึ่งหลังจากนั้น คือเขาก็ซื้อขายเงินทองกับผมนั่นแหละ คุยกัน
อืมอืม
ผมก็ปะผมก็โอเคที่จะซื้อกับเขาในราคาที่เขาเสนอกันคุยกันสองคนเสร็จแล้ว แล้วหลังจากที่ผมไปเล่น airdrop บ้านกลับมายังไม่ถึงห้าทีคือเขาก็ขายให้ทางโอเวอร์ไป อืม คือเขาก็ต้องใช้ตังค์อันนี้ผมก็เข้าใจไง แต่สภาสภาเข้าใจใช่ไหมว่า ผมอะตกลงซื้อขายกันแล้ว แต่เดี๋ยวผมมาเอาแต่เขาไปขายในราคาที่แพงกว่า โดยที่ว่าตกลงกับผมไปแล้วในราคาที่ต่ำกว่า เสร็จผมก็เอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับเขา ผมก็บอกเขาเออ นั้นนั้นก็ไม่อยากไม่อยากจะมาคุยสภาหรือมาแบบมีปัญหาปากเสียงกันหรอกนั้นเราก็ตีกันไหม เออเขาก็เลยบอกผมขอเวลาเดือนนึง เออเพราะผมอะต้องเคลียร์ของนู่นนี่นั่น เตรียมคน
อ่า
ทางเขาก็เหมือนฟาร์มอะครับ เขาบอกยังไม่พร้อมเพิ่งตีกับ SMD ไป ผมก็รอ
อืม
แล้ววันนี้เขาก็จะตีกับ SMD อีกอะก็เหมือนมองข้ามผมอีกละอีกอะครับ
อ่ะโอเค ผมพูดได้ยังครับ
ครับ
เรื่องแรกนะครับ ที่เขาบอกว่า ไออะไรนะพี่เกตพี่ลองบอกอีกรอบดิพี่เรื่องแรกอะ
เรื่องเงินทองที่ผมเป็นคนเสนอเขาคือทางของผมอะจะรวมเงินทองกับเขามา แล้วผมก็เอาผลประโยชน์ให้เขาคือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์อะคือผมคุยกันแค่สองคนนะครับ
อืม
อืมแล้วเรื่องเนี้ยคือผมก็เรียกเขามาคุยส่วนตัว โดยที่ไม่ให้แก๊งอื่นเขารู้
อืม
แต่ทางเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปพูดกับคนอื่นครับ
เมื่อเมื่อกี้พี่บอกว่าเรื่องเรื่องเนี้ยที่ผมพูดอะอะไรไม่ชอบอะไรไม่ชอบ Double Head อะไรพี่
อ่ะก็ที่พี่บอกกับเองว่า เออทำไมไม่รวม เองก็บอกเหตุผลว่าที่ผมไม่รวม พี่ก็รู้อยู่ว่าน้องผมอ่ะไม่ชอบพวกพี่ ถ้าผมรวมไปอ่ะ เออแล้วแล้ววันใดวันหนึ่งพี่ก็มาตีพวกผมอ่ะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ สภา อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลย
พูดครับเป็นพยานให้ครับ พูดพูดพูด
เขาคุยกับผมครับ ยืนกับผม
คุยกันสองคนแล้วพี่รู้ได้ไง
คน พี่เป็นคนไปบอกกับทางตอนเองครับ ตอนที่หลังจากที่
วันวันนั้นตรงที่จกแคปครับก็พูดครับ
เองคุย
ตรงที่จกแคป ตอนนั้นตอนนั้นผมได้ยินนะครับ ทั้งสองเลย ตรงที่จกแคปมาครับ ตอนแคปยังไม่เปลี่ยนอ่ะ
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไม่ได้พูดครับ อันนี้
อืม
คือจะโกหกว่างั้นจะบอกว่าพี่โกหกเหรอ อืม
ผมไม่ได้บอกว่าพี่โกหกครับ ผมก็
ก็เองเป็นคนคุยกับพี่เองจากออกจากปากเองเลยไม่ใช่เหรออ่ะแล้วเองให้เหตุผลอะไรที่เองไม่รวมกับพี่เงินทองไหนเองลองพูดมาดิ
ผมก็พูดตามความจริง เอาเงินมันก็เงินผมอะพี่
อืมแค่นี้ใช่ไหม
อืม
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 ผมจะรวมไม่รวมอะไรกับใครมันผมว่ามันมันมันก็คือของพวกผมอะ
ถ้าจำคำพูดไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวแต่ตีให้จำเองอะ
โอเคมีเรื่องไหนอีกไหมครับ หรือว่าสายฟ้าอยากอยากแย้งเรื่องไหนไหมหรือว่า
เรียกผมมาแหละมามาสภา
อ่ามีเรื่องไหนครับ
ก็เรื่องที่เขาจะนัดผมด้วย เดือนหนึ่งที่จะตีเขาบอก
นัดอันนี้นัดเมื่อไหร่ครับพี่เกต
เขาเขา อะไรนะครับ
นัดเมื่อไหร่ครับพี่
ตอสตอสก็อยู่อันเนี้ยเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนนะที่คุยกันหน้าสภาเลย
หน้าสภาตรงนี้
ใช่
นี่นี่
วันที่โอเวอร์คุย
คืออันนี้ผมขอพูดก่อนเลยนะ ผมไม่ได้บอกว่านัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อื
ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่เล่น ผมปฏิเสธไม่รู้จะปฏิเสธไงแล้ว ตรงนั้นน่าจะมี Triple X อยู่ครับ เขาน่าจะได้ยินอยู่ ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่อยากเล่นไม่เล่น คือวันเดียวกับที่ Triple X เคลียร์กับโอเวอร์เสร็จครับ
คือหนึ่งเลยเรื่องที่เขาคุยกับผมมาเรื่องเงินทองอันนั้นคือผมก็พูดเรื่องจริงแต่อยู่ที่สภาจะเชื่อฝั่งเขาหรือไม่เชื่อฝั่งผมก็แล้วแต่สภาเลยครับเพราะว่าเรื่องที่ผมคุยเรื่องนั้นแล้วผมก็เอาเรื่องนั้นไปคุยกับเขาเขาก็บอกผมว่าเออพี่อย่าเพิ่งตีผมได้ไหมเออเดี๋ยวค่อยตีกันผมขอฟื้นตัวก่อนหนึ่งเดือน
ไม่ผมมาถามว่าพี่อ่ะพี่อ่ะจะตีผมเรื่องอะไรแล้วพี่อ่ะชวนผมเล่นจนจนผมแบบว่าเออผมผมต้องไปผมก็บอกไปแล้วว่าผมต้องไปคุยกับซอที่นู่น
อืม ไม่ไม่ได้ชวนนะพี่ก็บอกเรื่องนี้นะพี่ก็บอกเรื่องนี้เหมือนกัน
ผมก็บอกผมไม่เล่นสุดท้ายแล้วผมก็บอกว่าเอองั้นผมแล้วแต่พี่เลยแล้วผมก็ไป
ไม่ นะตามที่ผมเล่าเลยอะสภาเพราะเพราะผมพูดไปผมยังบอกอยู่เลยว่าเขาพูดแบบนี้เขายังไม่พูดเลยเขาบอกเขาไม่ได้พูดผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับและส่วนเรื่องไอ้ข้างหน้าทางเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกอะหน้าสภาก็ลองเรียกทิปเอ็กมาคุยก็ได้ครับ
โอเค ไม่เป็นไรเอาเอาตรงนี้ดีกว่าว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังก่อนเนาะก็เรื่องจริงๆแล้วเรื่องซื้อขายหรือว่าเรื่องประโยชน์ผลประโยชน์อะไรพวกเนี้ยการซื้อขายอ่ะจริงๆผมผมก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่ามันก็อยู่ที่ผู้ซื้อผู้ขายเนาะว่าใครจะซื้อใครขายใครตรงนี้ผมก็มองว่ามันก็ยังไม่
อ่าถูกต้องแต่แต่แต่เขารับปากกับผมแล้วไง
ไม่อะไรมันอยู่ที่ความพอใจของคนขายคนซื้อหรือเปล่า
คำคำพูดเป็นนายคน
อ่ะ ทีนี้ทีนี้มามาอีกเรื่องหนึ่งว่าเรื่องเรื่องนัดเล่นเนี่ยตรงเนี้ยเราเราไปนัดกันก็ก็ใช่อยู่แต่ว่าสุดท้ายตรงเนี้ยมันไม่ได้มามานัดกับผมหรือว่าอะไรแล้วยิ่งนัดเล่นอย่างเงี้ยเวลาจะยกเลิกมันก็ยกเลิกได้เพราะว่ามันก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายอีกดีอยู่ดีอะว่าเขาอยากเล่นไหมเราอยากเล่นไหมเพราะมันก็คือการนัดเล่นเนาะ เขาเข้าใจใช่ไหมครับมันไม่ใช่แบบว่าการซื้อเรื่องหรือที่แบบที่ที่จะได้ทันทีหรือว่าต้องเล่นเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยตรงเนี้ยถ้าถ้าถามว่าเรื่องเนี้ยเอามาเล่นกันได้ไหมทั้งสองเรื่องเนี่ยผม
งั้นเขาก็มองโบเดี๋ยวเอาเอาคำพูดบิ๊กเกตเอาไปพูดต่อให้คนอื่นฟังอ่ะ
อ่าคุณตอนครับผมคุย story อยู่อยู่ในแก๊งหรือเปล่า
อะไรครับผมอ๋อเขาเรียกผมไปคุยครับ
อืม
โทษทีครับ
โอเคก็ถ้าจะบอกก็คือเรื่องเรื่องเนี้ยผมผมยังไม่ให้แล้วกันว่ายังตีไม่ได้ครับ
ได้เลยพี่แค่เต็มบก
อันนี้ก็คือสภาก็จะเชื่อกับสิ่งที่เราพูดถูกต้องครับถูกต้องใช่ไหมถ้าตัดสินมาแบบนี้แล้วเพราะผมพูดไปผมไม่มีมูลเขาไม่มีมูลเหมือนกันแต่สภาก็เชื่อว่าเขาไม่ได้พูดถูกต้องไหมครับ
คือเขาไม่ได้เชื่อไม่ไม่ได้เชื่อไม่เชื่อครับพี่
เอ่อจะจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าจะบอกว่าเชื่อใครหรืออะไรแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเรื่องที่มันมาเนี่ยคือเรื่องอ่าเราซื้อขายจากคนนั้นกับคนนี้ผมผมมองว่ามัน
มันมันคือผลประโยชน์ไงครับผมเข้าใจนะเรื่องซื้อขายสภาจะซื้อหรือจะขายมันก็คือสิทธิของของส่วนบุคคลถูกต้องไหมครับแต่นี่มันคือผลประโยชน์ของผมแล้วมันคือระหว่างแก๊งครับ
อืม ใช่ครับ ไม่ แล้วเวลาเขาขายมันก็เป็นผลประโยชน์ของเขา
อืม แต่
ถูกถูก
เหมือนกันไง
เขาเขารับเขารับปากกับผมไงว่าจะขายไงครับแต่ถ้าเขาไม่รับปากผมแล้ว
ที่เควส
ไม่ผมไม่ได้รับปากแบบขนาดนั้นนะพี่เกตคือผมก็พิมพ์ไปบอกพี่แล้วบอกพี่ผมขายโอเวอร์แล้วนะ
ผมจะมา ไม่รับปากอะไรฟ้าฟ้าพูดอยู่เลยว่าได้เดี๋ยว
rate แปดสิบ
หืมเรารับปากตกลงกันแล้วว่าจะซื้อนะฮะ
คือไอ้เรื่องซื้อขายของเนี่ยก็อย่างที่สภาบอกครับเอาจริงจริงๆเรื่องนี้ผมก็เคยจะไปซื้อเรื่องแก๊งอื่นเหมือนกันนะเรื่องซื้อขายของเนี่ย สุดท้ายผมไปซื้อช้ากว่า อ่าแน่นอนครับผมเสียผลประโยชน์แน่นอนเพราะผมดีลไว้ก่อน
อันนั้นมันไม่ใช่ไง
แต่นั้นเขาก็ไปขาย
อันนั้นมันคนละส่วนกันไง
อ่ะมันมันไม่ต่างกันเลยพี่
แต่ว่าอันนี้คือมันระหว่างแก๊งกันไงแล้วคือเองรับปากกับพี่แล้วว่าจะขาย เออพี่ผมขายนะ แต่ทางทางพี่อ่ะก็บอกว่าเอออย่าไปเล่น airdrop แล้วกลับมาพอกลับมาเองโพสต์ขายในราคาที่แพงกว่า แต่ถ้าเองรับปากกับพี่ไปแล้วในราคาที่เจ็ดสิบเองไปโพสต์แปดสิบอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้คือผมปกติเหรอ อย่างนี้อย่างนี้ปกติเหรอครับสภา
อืม
คือแล้วผมไม่มีสิทธิ์ที่ผมไม่พอใจเหรอ ผมไม่มีสิทธิ์
เราไม่พอใจอ่ะไม่มันไม่มันไม่ได้
เออ ก็ใช่ไงผมไม่พอใจกับเขาที่เขาทำแบบนี้กับผมไง
เรื่องมันมาซื้อได้ไหมผมก็คือว่าไม่ให้ซื้อไงครับมันก็อาจจะเป็นแผลเก็บไว้ในใจของเรา
คือผมมาพิมพ์ผมพิมพ์บอกพี่ไปแล้วนะว่า
แต่นก็ ทำะไร
ผมขอไปขายโอเวอร์นะพี่ โทษทีครับ ผมขายไปแล้ว
นะแต่ว่าเองรับปากกับพี่มาแล้วไง
ไม่
เองรับปากกับพี่ว่าขาย แต่ตอนที่เองพิมพ์มา เองเอาทองไปให้เขาแล้ว แล้วเองจะรับปากทำไมถ้าเองจะไม่ขายอ่ะ เองเสนอราคามาไม่ใช่เหรอ พี่ก็ตกลงกับราคาที่เองเสนอมาแล้วนี่ พอเตรียมเงินไปนะ
ผมไปขายเสร็จผมพิมพ์บอกพี่ว่าผมขายโอเวอร์
อ่ะก็ขายก่อนแล้วไง
ตรงนั้นมันแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าเรื่องมันมันมันหลายเดือนแล้วครับ
อ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ ก็เพราะเองเองบอกว่าพี่ เดี๋ยวผมขอเวลาเดือนหนึ่งนะ ถ้าถ้าจะเรื่องนี้ไง แล้วพอมันผ่านมานี่ไง
เรื่องไหนพี่
ก็เรื่องเงินทองนี่ไง
พี่ผมกูโดนหักหน้า
คืออะไรครับขอเดือนหนึ่งอะไรพี่ เรื่องเงินทอง
ก็ตอนนั้นพี่จะตีเรื่องนี้ เองก็บอกขอเวลาเดือนหนึ่งไง เพื่อยื้อเวลาผ่านมานี่ไง ถ้าเองจะพูดถึงเวลาใช่เวลามันเวลามันไม่
อ่ะตัดตัดเรื่อง
เลยไปแล้ว
เลยพี่ตัดเรื่อง
เวลามันเลยเวลามันเลยมาแล้ว
ไปก็ได้
เพราะเพราะในเมื่อถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหลังจากนี้ ไม่พร้อมเมื่อไหร่หรืออะไรก็ไม่ต้องมาขอ เพราะเวลาถ้าเองยื้อแล้วคิดว่าเองเอาเวลาตรงนั้นมาต่อรองอ่ะ
แล้วไอ้ไอ้เรื่องนั้น
ไม่ไม่ว่าอะไร
จุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากเรื่องเงินทองที่เล่าให้สภ
ไม่เป็นไรถ้าไม่ตีก็ไม่ตีครับสภา
ฟังถูกห อืม
งั้นก็เจอเจอเจอกันเรื่อยๆอ่ะถ้าแบบนั้นอ่ะสภาขอบคุณครับอ่ะมึงมึงฟัง
ครับ แยกย้ายเลย
มึงฟังกูนะ เหมือนเดิมเต็มบบกับแม่งเลยเฮียเจอที่ไหนก็กระทืบแม่งที่นั่นอ่ะ โดนแม่งอ่ะหาเรื่องจนกว่าจะได้เรื่องอ่ะ
มาอย่าอย่าอย่าพูดอะไรนะอย่าพูดอะไรนะสภาเดินมาเจนเดอร์เจนเดอร์ เจนเนอร์ขึ้นมาเด้อ
ขอบรถหน่อยนะ
ไปสุลต่านไหมคิดเนี่ยพูดอะไรได้
ไปด้วยดิ
ไป
ด้วย
แก
มามาเตงมา
มึงฟังนะได้เวลาฮีโร่
ชอบจังเหลี่ยมกับกูเนี่ยเหลี่ยมได้ยาวๆนะ กะแล้วมันต้องเอาเวลาเดือนมาแล้วเขาจะไม่เห็นแบบไม่น่าสงสารแม่งแต่แรกอะเตง เดี๋ยวให้มันดีแล้วแหละเพราะถ้าจริงๆอะถ้ามันตีกับเรา
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เกตพี่เกตพี่เกต
ว่าไง
อันนี้ถามหน่อยว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยตั้งเนี่ยตั้งแต่หลังจากนี้ถ้าเกิดเราเจอที่แลนคือเราแทงได้เลยใช่ปะ
มึงก็มึงก็แบบ ป่วนประสาทมันอะมึงป่วนประสาทมันอะไรมันอะเออมึงอย่าไปแทงดำแลนนะกูบอกให้นะมึงโดนนะ
โอเคโอเค
เออมึงก็หาปล้นหาเหี้ยอะไรหาป่วนแม่งเรื่อยๆอะ
แต่ถ้าเจอตามที่จกแคปอะใส่หูแก๊ง เอ้ยค่าเลยพี่
อืม
งานดำ
เออผมอยากรู้มัน
มันจกแคปก็ถ่ายแคปมันอะ
ที่ที่นี่มันใส่หน้ากากต่อหน้าได้ปะ มันมีกฎปะเวลาเป็นโจรอะ ใส่ชุดนอกถอดถอดแทนกากแทงแม่ง
เอาให้มันเอาให้มันเปลี่ยนชุดหนีอะ แต่ไอ้ไอ้ใครวะไอ้ล็อกคิว อยู่ปะ มึงใช้แผนนั้นอะแผนแผนที่กูเคยบอกมึงอะว่าจะตีมันจะตีคนหนึ่งคนใช้แผนเนี้ยแล้วมันมันได้แน่นอนอะ ไม่มีหลักฐานไง
เราเราใส่ชุดแก๊งใส่หน้ากากปล้นมันได้เลยใช่ไหมพี่
ปล้นมันเหรอไม่รู้ว่ะตรงนั้นอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่ะแต่งานดำเหรองานดำมัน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 แทงได้กันได้ปะ กูไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ากองถ้ากองปูนอะแทงแทงมันไม่ได้พี่
แต่ว่าขายยาอะไรแทงกันได้เหรอ
เกตยังไงเนี่ยพี่ตอนบอกว่าโดนหักหน้าเนี่ย
ไอ้ไอ้สอนแม่งหักหน้าผมมันมันเคยปรับผมไปสิบเอ็มผมเคยทะเลาะกันมารอบนึง
ไม่เป็นไรมันมันเหลี่ยมถ้าหลังจากนั้นแหละเดี๋ยวซื้อหาซื้อเรื่องมันเรื่อยๆอ่ะ
เจอไหนกระทืบนั่นเลยเพราะว่าผมผมผมคิดว่าแบบ มันมีมันมันมันมีลี่กันกับพี่อ่ะ แต่แค่มันเล่นไม่ได้แต่ว่าเรามีแผลกันอ่ะ
ใช่มันมีแผลไงคือเอาตรงไหมตอน
เขาไม่เรียกมัวลี่นะอย่างนั้น
เออเอาตรงไหมคือคือมันเรื่องอ่ะพี่พี่กล่าวไว้แล้วว่ายังไงอ่ะมันซื้อซื้อที่จะยากเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยเว้ยแต่ที่ไปสภาคือพี่จะทำให้สภามันรู้ว่ามันกับพี่อ่ะมีปัญหากัน แล้วก็มันกับพี่อ่ะ เคลียร์กันไม่ลงตัวแค่นั้นเองแล้วและอีกเรื่องนึงต่อไปเรื่องเรื่องต่อไปจะเรียกอะไรเงี้ยมันมันก็แบบหลายๆเรื่องรวมกันอ่ะแต่เขาก็ให้ตีอ่ะ
ก็จริงอ่ะก็จริงแต่ว่าแม่งกวนกวนส้นตีนด้วยนะ มองไอ้เรื่องผลประโยชน์ผมว่ามันมันได้นะไอ้มองผลประโยชน์อะแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปพูดแบบไม่งั้นมันไปพูดใครก็ได้แล้วก็ไม่ต้องโดนตีอะหรอแต่เขาก็มารู้อย่างเงี้ย
โอ้โห
นั่นแหละไม่เป็นไรก็เดี๋ยว จริงไหมล่ะตอสไอ้เหี้ยมันมันเอาเรื่องส่วนตัวไปแต่
ใช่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 
แต่ เรื่องเรื่องเนี้ยมัน
มันไม่กลัวแก๊งมันซวยเลยเหรอ
มันผิดผลประโยชน์เอ้ยมันเสียมันเสียเสียผลประโยชน์กับพี่ไง
แรกว่ะ
ใช่ไหมอ่าแล้วพี่ถามหน่อยว่าเรื่องเงินทองอ่ะมันตกลงกับพี่ไปแล้วที่จะขายแล้วแล้วพี่อ่ะไม่ไม่อยากให้คนอื่นรู้แต่มันเอาเอาไปบอกกับคนอื่นอ่ะแล้วคนที่เสียประโยชน์คือใคร
เออพี่ไง
เออแต่มันไอสภามันบอกว่าตีไม่ได้เรื่องแค่นี้เรื่องเรื่องผลประโยชน์อะแล้วเรื่องแก๊งกับตีกันเรื่องแก๊งตีกันเรื่องผลประโยชน์ทำไมจะตีไม่ได้
อืม
คินคินยังไงเนี่ย
เดี๋ยวสงสัยต้องตีกันเรื่องยกยกโคยใส่กันละมั้ง
อะไรนะ
อืม
พี่จะเรียนไปจบแข่งกับพี่ไก่
แล้วเจอมันเอาไงอ่ะ
เออพี่มีวิธีอยู่อยากให้น้องๆล่ำอยู่
ไม่มีนะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าตีมัน
ผมเหลืออีกสองวันแล้วนะ
เออแต่มันก็ดีแต่พี่ไม่ได้ตีวันนี้ฝั่งวันนี้หรอกเพราะตีวันนี้วันวันนี้พรุ่งนี้มันตีไม่ได้หรอกเออพี่อ่ะก็สามสิบแปดเองพี่อยากให้มันตีมันก่อนไม่เป็นไรจะตีมันเมื่อไหร่ก็ตีได้